สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับเป้ฟอร์ด อยากเฟี้ยวเลี้ยวมาออกรถที่พระประแดงครับ ก็วันนี้ผมยืนอยู่กันที่หน้า Ford Next Gen Ranger Sport นะครับ เป็นตัวกระบะสี่ประตูนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกทริคในการเติมลมยางนะครับว่าควรเติมเท่าไหร่ เติมยังไง และมีวิธีการดูยังไงนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็ใน Ford ทุกๆคันนะครับ Ford ทุกรุ่นเนี่ยจะมีการบอกว่าเราควรเติมลมยางในระดับไหนอยู่ที่ตรงประตูนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนี่ ปึ๊บนี่ครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อนอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกทริคในการ เติมนะครับ ว่าเราต้องเติมเท่าไหร่เติมยังไง นี่ครับ ตัวนี้เป็น อ่ะเรามาดูนะครับว่าในส่วนของแต่ละส่วน ยังไง ส่วนตรงนี้นะครับ แถวแรกนะครับ จะเป็นการบอกขนาดยางนะครับ แล้วก็ ขนาดล้อ มาตรฐานที่ติดมาจากโรงงานนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยเราจะอ่านค่าโดยใช้เป็นค่า พี เอส ไอ นะครับ เพราะว่าประเทศเราเนี่ยใช้ค่ามาตรวัดลมยางเป็น พี เอส ไอ หรือว่าปอนด์ต่อนิ้วนะครับ นี่ครับในส่วนของสองแถวแรกนะครับสองแถวสองแถวแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของล้อหน้า ข้างหลัง อีกสองแถวหลังเนี่ยจะเป็นส่วนของล้อด้านหลังนะครับ แล้วก็ในแถวยาวนะครับ แถวยาวด้านบน จะเป็นขนาดลมยางเติมเท่าไหร่ครับที่จะได้ประสิทธิภาพดีที่สุดในเรื่องของช่วงล่างนะครับ ส่วนอีกแถวหนึ่งด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นแถว Eco นะครับ Eco คือเติมยังไงให้ประหยัดที่สุดนะครับ อ่ะโอเคเรามาดูกันนะครับว่า ในแต่ละล้อนะครับ ต้องเติมเท่าไหร่ยังไง โดยที่ช่องแรกครับ แถวแรกเลยนี่แถวแรกไล่จากด้านด้านบนเนี่ยลงไปนะครับ จะเป็นล้อหน้านะครับ กรณีที่เราไม่ได้บรรทุกของหนักมากนะครับ โดยที่ ล้อหน้าเนี่ยครับ ใช้ความดันลมยางอยู่ที่ สามสิบ นะครับ ค่า พี เอส ไอ อยู่ที่ สามสิบ นะครับ แต่ถ้าต้องการความประหยัดนะครับ กรณีไม่ได้บรรทุกเติมอยู่ที่ สามสิบแปด นะครับ มา แต่ถ้าเกิดว่ารถของเราเนี่ยบรรทุกนะครับ เติมที่ สามสิบแปด เท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะบรรทุกหรือว่าไม่บรรทุก นะครับ เราเติมเท่ากันที่ สามสิบแปด มาดูในส่วนของล้อหลังนะครับ ล้อหลังนี่ ถ้าเกิดว่าไม่ได้บรรทุก ให้ประหยัดนะครับ เติม สามสิบแปด แต่ถ้าต้องการ performance ที่ดีที่สุดนี่เติมที่ สามสิบ ล้อหลังนะครับ เติมเท่ากันครับ อยู่ที่ สี่สิบสี่ ไม่ว่าจะบรรทุกหรือว่า จะต้องการประหยัดนะครับ โอเค ของรุ่นสปอร์ตก็จะประมาณนี้นะ ก่อนจากกันไปนะครับ ผมจะมาแนะนำ trick ดีๆ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องทาง YouTube เป้ขายฟอร์ดนะครับ เพื่อไม่พลาดการติดตามใน trick ของ Ford ในคลิปถัดๆไปนะครับ กดไลค์และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my